มามา ผู้ประตูมาเลยทางหน้าพี่น้องเอ้ย
โอ้แซ่บว่ะ
มาเลยประตู
ผักเวนซ้ำ
หามุมตั้งกล้องก่อนแม่น้องนิว
โอ้ยมีเขียวมันตะกี้ได้เนาะ
ฮะ
ผักเวนเบิ่ง บ่ได้กินผักเวนเติบเลยเฮ้ย เบิ่งลองเบิ่งเด้อ
มันม่วนเลยพอแฟบอันนี้
อ๋อดิ
ยำเขารส
ยันคาเขียวดิ
วางเด้อส่วนหนึ่งลงส่วนหนึ่ง
เป็นยังบ่เป็นยังมันพออยู่มันอ่อน
อ่อนได้พอเฮาดึงออกมาอ่อนๆ
เนาะ
มันหากเกิด
อ๋อ
ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนๆซ้ำ ฮ้อนๆซ้ำ
อ่อนฮ้อนสิอึบ
เด้อ
ลงมาชวนรถอันบ่ชวนใจบวง
อึบ โอ้
หัวคอลงคอลวกเนี่ย
เป็นไง โอ้
เจ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หดอ้วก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 อยู่
อ้อยอ้อยสิดอกไปสั่งอ้วกอ้วก
หอม หุยหุยอยู่พี่น้องเอ้ยควนกุ้ม กุ้มอยู่เนาะ กินไปหอดเฮือนลุงจันทร์พู้นแล้วนี่ ตื่นแล้วบ่เนาะทางนั้นพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปลวก ใส่เห็ดโคลนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มา ปรุงบัดนี้
ตอนเช้าๆฝีมือแม่น้องนิวพี่น้องเอ้ยเนาะธรรมชาติทงไฮ่ทงนาพี่น้อง โอ้ยไปพ่ออ้ายผมยองเมื่อวานได้สำเนียงกำเล่าเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าใส่ถุง <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย โจ้ที่ทางแม่ครัวเฮาแม่สีเรือนเฮาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเข้าครัวอีกแล้วมื้อนี้กับป้าลุงเอ้ยเนาะโดยสบายดีและสวัสดีเด้
โดย
อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน FC กันเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกับแม่น้องนิวตอนสวยๆมื้อนี้เช้าๆสวยๆเนาะ
ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง
โดย
เป็นยังพ่อบุญ
ตึง ตึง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 
หน้าเจ้าคือดำ
โอ้ยหากะฮู้บ
ตึงตึง
่
บ่กล้องไปน้ำกล้องเจ้าเนาะ
ฮะ
ไปน้ำกล้อง
เป็นกล้องบ่
ตัวจริงแม่อินนี่ง
เอาไหมเอาไหมจ้ะ
ได้อยู่
ามที่สุดเลยงามเต็มร้อยเป็นพันเลยแม่อิน
ทำไมพ่อบุญไม่ซื้อโทรศัพท์ให้แม่น้องนิววะล่ะเนาะ FC เพิ่นก็ได้ ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ยังบ่จบอยู่เลย
ยังบ่มีเงินบ่
ยังบ่มี
ยังนี่เพิ่นบ่เอาพี่น้องเอ้ย
ฮะ ไปสิบ่อยากได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่อิน แม่อินละแม่อินแม่อินอยากได้อยู่
อดสาอาสก่อนเด้อ ครับ
เออเจ้อ ลูก น้องวินเนอร์พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ตอน
หอม
เช้าๆสวยๆ
แกงหน่อไม้เช้าเนาะมื้อนี้เนาะปกติกินแกงหน่อไม้ยามเพลเนาะ
โดยนี่ก็สิเพลแล้วนี่9 โมง 10 โมงเลยเนาะ สิเข้าเที่ยงแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
โดย มีผักแวนโอ้ผักเฉดบนเปรี้ยวช่ำ
โดยมีป่นกบและก็ทอด
ปลาแดก
ปลาแดกโตพี่น้องเอ้ยเนาะ ทอดปลาแดกโต
ตึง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 
ไปสบายนี่
มาพี่น้องมาฮ้อนๆเลยเนาะ
มา ย่อเจ้าพองนิ้ว
เจ้าแล้วยอ
ฮะ
มา
เฮ็ดให้กินยังให้ย่ออีเนาะผัวดิเนาะตั้งให้เฮ็ดให้ทุกอย่างเลยเนาะ
โอ้ย เอามันครบแล้วเนาะ
โอ
ครบว้งจรแล้วจึงได้
ยปลาลุงเลยเนาะเฮ็ดให้กินแล้วยังให้ย่อให้กินอีก
มา
ได้เบิ่ง แกงหน่อไม้ขาดบ่ได้พี่น้องเลย
ปิบ่
กะปิ ไป อึ๊บ
พี่พี่พี่มาก่อนนิ้วนิ้ว นิ้ว
บ่ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้แต่โดนได้นี่พี่น้องเลยเนาะ
มาพี่ลูก
โดย
แม่น้องนิวเข้าครัว
มาพี่น้องนิ้ว
เข้าคู่มือพี่น้องเลยค่ะบ่ได้ถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเลยบ่แม่นหยังดอกครัวหก
โดย
เอาพี่
<laughs> ครัวหกพี่น้องเลยเนาะครัวน้อยก็เลยเครื่องของหลายปลาดุงเลยเนาะ
โดย
ก็เลยหกเครื่องแน่พี่น้องเลยเนาะ
อืม
บ่งามหูงามตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยอดเบิ่งแม่น้องนิวก่อนเพื่อได้ค่านมน้องวินเนอร์เดือนนี้ยังบ่ทันได้ฮอดเป้าอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> โดยมัวแต่ดำให้ดำหน้าเดือนนี้ก็ได้น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็
โดย
เบิ่งคลิปให้แม่น้องนิวนี่เด้อพี่น้องเอ้ยสิ สิ้นเดือนเลยเนาะ สิบ่ได้ค่านมได้จังหน่อยนี่
โดย
<laughs> มามาซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็เพิ่นก็บ่อยากเบิ่งแหล้วไม่ได้กินโชว์แล้วหรอวะ
อยากนำบ่
อยากนำ
โอ้ยกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอเค
มามามาน้องวิน
โอ้ย
อยู่ว่าตรงไหน
ทางแม่ตุ้ยกะมาแม่ตุ้ยมา
มา
มาคุยพักแวนใส่ให้ปลาลุงเบิ่งแหน่
บุมี
อาจะเอะ
เอ้ยน้องนิวห้องพ่อแขกไหมน้องล่ะ
มีพระเวน
อาจะเอะ
นี่เด้
อาจะเอะ
พักแม่นอ่อนงามงาม
นี่หมักแตงนี่เว้ยหมักแตงมาช่วยใช่ไหมดู
โอเคเลยมากินข้าวเด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ที่บ่าวก็คือไปพุ่นห้องมากินแกงไม่
บ่บ่พี่บ่าวเราไปแล้วแล้วเมื่อแหละ
มากินข้าวเด้อ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะ
มากินข้าวเด้อ
พี่น้องนะครับได้ชมพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อ แล้วว่าเราจะมาอีก
มาเด้อปลาดุงเด้อบัดสุขุสุคนผู้ใหญ่ใจดีบัดทุกท่านเนาะที่เข้ามาชม มากินแกงหน่อไม้อยู่ไร่อยู่นานํกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะแกงหน่อไม้ฮ้อนป่นกบเนาะ พี่น้องเอ้ย พี่ทางน้องวินก็ได้ แวบ
เด้อมาตู้ซี่
จ้า
เป็นไงยังบ่ได้ชิม
เป็นหัวบดถุงนึง
จ้า
เอ้า ใส่ไปทั้งว่าสองจองเบิดถุงหนึงแล้วว่ะ
จ้า ไปน้ำพ่อบ่ลูกบ่
ไปไป
มาน้ำพ่อบ่
เว้ยพอลายมือเจื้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 อนำเลย
มาน้ำพ่อเพิ่นพ่อลายมือนะ เพิ่นพ่อลายมือพี่น้องเอ้ยอยากมานำล่ะน้องนินกะ ขายอะไรจากเรียนโทรศัพท์
แซ่บเลยนี่เว้ย
แต่กล้องยับเข้าไปอีกตุ้ยยับไปอีก
อยากได้โทรศัพท์บ่
แซ่บแซ่บแซ่บมา
เอ
มา
เด้อมาเด้อ
อยับไปยับไป
มาเด้อแม่ตู้เอ้ยประเทศนอกเอ้ย
เลย
นอกประเทศเด้อ มากินข้าวแกงหน่อไม้นะแม่ตู้เด้อ
เอาวางไว้น้องวินคุก
ป่นกบ แกงหน่อไม้ ให้แม่ตู้ เมืองนอกมากินน้ำเด้
พี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นสิกินเป็นอยู่บ่คือเฮานี่เนาะ
แม่ตู้ไปเที่ยวมาเด้อบ่คือบ่โทรหาแม่ตู้อีเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาพี่มาพี่มาพี่
ยังบาดเนี่ย
มาพี่มาแม่มา
บางคนคุกแกงหน่อไม้เลย
ไปนำแม่บ่
มาพี่เลย
เด้อ
มาพี่มา
จุกเขากินเองเลย
มาพี่มานั่งแม่พี่มา
แกงหน่อไม้ได้แซ่บ
โอ้อยากกินข้าวบ่ลูกบ่ อยากกินข้าวบ่
นี่เว้ย
ใส่กะปิ
ไปซิมมันก่อน
แซ่บแซ่บ
ซีมึงดูน้องนิวแซ่บบ่ลูก
มา ถ่ายคลิปลูกถ่ายคลิปปสอลูกละ ถ่ายคลิปเด้อ
เบิ่งแกงใหม่นี่ก็ยังหอมหอมแซ่บๆเลยนี่นะ
หอมๆแซ่บๆลูกสาวก็ได้โอ้ย
ให้เรากินก่อน
มาน้องนิวเอิ้นปลาลุงหน่อยลูกละ
แม่อินเฮ็ดเองเลยบ่นี้
ไปลุงไหมนะ
เฮ็ดเองอะไร
โดย แม่อินเฮ็ดแซ่บจ้ะ
เอิ้นปลาลุงมากินเออ
ปลาลุงมากินแกงหน่อไม้ใส่เฮ็ด
ใส่กะปิพี่น้องเนาะขาดบ่ได้
ใส่กะปิน้ำนมนิวเด้อแซ
โดย่
บๆ
แกงหน่อไม้ใส่กะปิป้าอายทวนๆวินเนอร์ วินเลย
กินกินกิน
มานั่งน้ำแม่พี่มาลูก
เอาจกเขากินหน่อยน้ำบักแตงน้ำวะ
ครับ
ไม่ชาเอ็นนาเพิ่น
ไม่พอเป็นยังไง
ซึ่งเลย
เฮ็ด
ปวกชาเอ็นนา
มามาพี่น้องเลยเนาะ กินข้าว
มากินมากิน
ข้าวเช้าน้ำกันมื้อนี้พี่น้องเลย
โดย
ไม่ตุ้ยพักแวนเจ้าเนี่ยเอา
โอ้ยอยากได้ขอกันเลยเนาะ
ใช้ตั้งไว้เลยเจ้าคุณพ่อหาแก๊สมาตั้งไว้ก็ได้
ว่าวอยู่หันได้เนาะ ว่าวอยู่หันได้บ่บุญเพิ่นทั้งใส่อ่ะ
โดย ทางนี้ใส่ก่อนนะเด้อทางนี้เด้อ
เอาไว้ได้ขอยกัน
ห่อนๆทิ้งบ่ได้ถ่าได้ข่อย
โอ้งัว
หอดหาถึงทวน
โอ้แขกมาเลย
ให้เบิ่งว่าออกเลยมาจังนี่
ง่วงง่วงง่วง ง่วงห้องของเรา
เอานิ้วเอาแมวไปกวบไว้ก่อนลูกอ่ะ
เจ็ด
เอามาพี่ลูกอ่ะ
เจ๊เอ้ยปลาลุงกินน้ำบ่ลูกบ่
มาจ้ะอ่ะมาลุงเลยลูก
เจ๊ ห่างปลาลุงบ่ ฮะเจ๊เจ๊
ป่วนเวลากินข้าวปลาลุงเลย
จอมปวนได้นี่
ปูเด้เนาะ
ปู
หน่อยบ่
ตุ้ยกินไปแซ่บเลยเนาะ
เสียนมาพี่ตุ้ยแจ้งอยู่บ่ทางพี่ตุ้ยเสียนมาพี่เจ้า
เห็นไม่ตุ้ยทำนะเขาใกล้เห็นอยู่บัดนี้
เว้นบ่
กินไม่ตุ้ยกินยั่วในจักบาท
นับมาอีกไหม มาพี่มาพี่ เสียนไปเลยเหรอ
เออ
มาเด้อมาเด้อ เพิ่นว่าอยู่หันแหล้วสารวันเพิ่น ไม่เท่าใส่ใบใบอ่ะ
กินกินกิน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลยนะพอดีเลยว่าตุ้ย
เต็ม เต็มเลย
เต็มหน้าจอนี่เออเซ็ตเซ็ตเซ็ต
มาพี่มามานั่งเรื่อยพี่มา
ได้แล้วบัดนี้
ปูน้อยหนองช้าเฮาและนิ้ว
อึ๊บมามามาอึ๊บ
ปูน้อยหนองช้าเฮา
ยากมา
แลกกับปูน้อยแล้วก็มาข้อได้นางเบิดเด้อบ่
บ่แล้ว
เอาเดี๋ยว
อ้าย เบิดมาข้อแล้วบัด ทำไม
แม่เอ้ยมาเด้อ
เวียน
ฮะ
มาแล้วบ่พอเค้กอ่ะ
มา เกิดใหม่โดนกินเถื่อ
พอ ลืมไปเอาหมากกะสิ มากะสิ
มามา ผู้ประตูมาอะไรทางหน้าพี่น้องเลย
โอ้แซ่บ
มาเร็วประตู
ผักเวน
หามุมตั้งกล้องก่อนแม่น้องนิว
โอ้ยมีเขียวคือตะกี้เลยเนาะ
ฮะ
มีเขียวคัก
ดีมากทางนี้พอจะ
คักอยู่ จู
คนมาหากระตัดหญ้าเนาะ
คักเลยเด้อ
ดูพอแขกมาแต่ตัดหญ้าให้งัว
บ่เฮ้ย บ่คักแท้นี่
มามาพี่น้องเอ้ยแม่น้องนิวขออนุญาตตั้งกล้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
เอามามากินข้าวมา เด้อเด้อ
สบายดีป้าลุงแน่
อ๋อสบายดี
สบายดีป่าลุง
เด้ อ
เออหมูนี่
น้องๆเออ
อ๋อผักเวนเบิ่ง บ่ได้กินผักเวนเติบเลยเฮ้ย เบิ่งลองเบิ่งดู
ม่วนเลยพอแขกวันนี้
อ๋อดิ
ยำเขาโลด
เบิ่งแบบนี้
ยัดคาเขียวดิ
ระวังเด้อส่วนหนึ่งลงส่วนหนึ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันพออยู่มันอ่อน
อ่อนได้พอเฮาดึงออกมาอ่อนๆ
เนาะ
อ่อนมันหากเกิด
อ๋อ
ขออนุญาตใส่มือพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนๆซ้ำ ฮ้อนๆซ้ำ
อ่อนๆสิอึ๊บ
เด้อ
ผมบ่ชวนรถอันบ่ชวนใช้บ่วง
อึ๊บ โอ้
ลวกคอลงคอลวกเนี่ย
เป็นไง โอ้ สมัครแจ็คเก็ตโอ้ยพี่
กะ
แซ่บสบักแค่เลย
น้องเอ้ย เลยสมัครแจ็คเก็ตก็แมงนิ้วกันสะท้อนแสง
เมื่อกี้ผมเจอไป
หาก็กินดีดิพ่อ มาสบายนี่พี่น้องเอ้ย
เขาเว้ยมันเขาให้ เดี๋ยวก่อน หัวลานไง
<laughs>
เอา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 ยังน่ะ
เด้ออย่ามาได้บัด
ไปยังน่ะเฮ้ย หุ่นเลย
เห็นกล้องไปเลย
หุ่นเลย
พื้นเขียว
อืม
คันเขียวเพิ่นน่ะ แม่ตามขบเบือก็เต้นทางนี้นะโอ้ยวินเลยว่ะ
อืม
ตะมือตะมือ
โอ้ย
โอ้ยมาพี่เดี๋ยวลูกละ
อ่ะทุจ้าทุจ้าทุจ้า
ลูกเจ้าโอ้ย เอาหน่ามาพี่
อืม
ทุจ้าทุจ้า
เอ้ย
โอ้เสียงห้องมาเลย
ทุจ้า
อืม
ทุจ้า
เจ็บบ่
ผลดิ้นยี่ๆดิ
ตายฝนตกเลย
บรรยากาศผลดิ้นยี่ๆปลาลุงเอ้ยเนาะ
เฮ้ยอยู่มือบ่
เมื่อไหร่นี่เขาเห็นเรา
มือเพิ่นเอาของให้บ่
ใช้บุระเมื่อทำกู
เอาไป
เราเมื่อพุ่นใด
เมื่อใหม่นี่
เมื่อพุ่น
เออ
กินนี่
ผักขะแยง
นี่ ลงไปแปลงรถนี่
คือยางเขาหาเจ้าพุ
ยางไว้มันให้มันปรับจักให้ผม
อืม
เป็นรถไปอีก
แซ่บ
จะปัง
ไม่เอ็น
อืม
ไม่หลังไม่เอ็นคือแซ่บตลอด
ใส่เป็นว่าลายด้วย เราหัวลูกเธอทาง
เออ
ที่สองให้เราเลยนะฮะ
เราต้องส่งกุ
ตัวผู้
ตู้นั่น
กล้ามาใช้งานหมดข่าวเขาบ่ได้
เอาพี่หยองเอาเก็บมา เอามาให้
แหวนพี่น้อง
เบิ่งข่าวเบิ่งเรื่อง
จ้าจ้า
เวนบาทเดียวเลยเราเห็น
จะมาจ้าจ่ายแบบนี้
ไม่ได้เอาลายกูฮะ
อ๋อ
บ่ลายอ่ะ
มันอ่อน
มันอ่อนด้วยนี่เนี่ยโคให้ได้ปะ
อืม ถึงมาอะไรมันคักแท้
จะที่บอกนะ
บ่ผู้ นี่หนำกู มาจะมึง
เอามาใหม่
มึงเอาดู มาเด้อมาเด้อ แกน้อย
มา แบบธรรมชาติพี่น้องเสียงห้องเท่านั้น
โอ้ย
ได้
ได้
แม่ยังบาทนี่ฮะ เอ้ยตัดภาพมาบาทนี่กับป้าลุงเอ้ยว่ะ หลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใช้บาทนี่เอ้าเอ้าพี่ มาทางแม่ตุ้ยพี่กะ เฮ็ดหยังตุ้ย
กูตีนเฮ็ด
กูตีนเฮ็ดยังบ่เบิดอยู่บ่
น้อยหนึ่งเพิ่นชื่อมาเช้านี่
เด้ย
สบายดีเด้อป้าดุง
เด้ยกินข้าวอิ่มแล้วแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ ขูดตีนเฮ็ดก่อนน่ะ ไว้น้ำไว้เกงให้
พี่เฮ็ดปวก
น้องนิ้วกินกลางเว้นอีก
โดย
น้องนิ้วอยากเฮ็ดปวกหาบ่เป็น
หน้าไก่คุไก่ปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อเพิ่นชื่อให้
จ๊ะ อันนี้ได้จ้ะ
น้องนิ้วก็ดูอยู่บ้านนี่ไปมือไปหาเฮ็ดน่ะบ่ได้เพราะเรา
จ๊ะไอ้
อยู่หาอยู่น้องนิ้วกัน บ่ได้
พูดดินรถเลยทางนี้
นี่บ่ให้ไปมันนี่ให้บ่งัวเข้ามา
เอา ห่านมือป้อมป้องบ่น่ะบ่
น้องนิ้วไปหาเฮ็ดวานี่งัวเข้ากินข้าว
บ่ให้ บ่ให้เลย งัวลักกินข้าวไม่ตุ้ยบ่
งัวเข้ามาลักกินข้าวสี่เทื่อห้าเทื่อวานี่
บ่วิน งัวลักมากินข้าวไม่ตุ้ยแล้วเฮ็ดยังอะนะ
น้องนิ้วไปหาเฮ็ดวานี่นี่บ่ให้ไปพ่อเพิ่นชื่อให้แล้ว
เฮ็ดยังอะนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ็ดยังนะมาหาพ่อบ่นะ ฮะ ฮะ
กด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 
อะไรอ่ะ โอ้โห นิ้ว มาได้ไหม
นี่นี่
พี่บ่าวยังมาให้นะ
ประแดกประแดก นักนะเนี่ย
โอ้โห ปลาแดกหอมมาแล้ว
อะไรอร่อยเหรอ
ปลาแดกหอม มาชิมมึงดูนิ้วป้าทำไมเอาให้หนึ่งได้2 บาทนี่
ซื้อหนึ่งแถมสอง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจริงๆเลยเปิดดูลูก
คนกุ้ง
นั่งจับเจือดูล่ะ เฮ้อ บ่ต้องขึ้นกระปุกบ่
ไป
โดยขอบใจ
เอา
ปลาแดกพี่บ่าว
เบิ่งให้
แม่ลาวเฮ็ดพี่น้องเลยเนาะ
อันแน่นดีเลย
โอ้ เจมดูหัน อร่อยเฉย
ทวน
มันก็บ่ได้คือกันเว้าขึ้น
เบิ่งพี่น้องเลย
ของลาวก็บ่ได้คือกัน
ฮ่าเขาบอกแล้ว
น่ะเว้ามันก็บ่ได้คือกันเนาะ
เลย
ที่ชมๆแบบนึงหอมๆน้ำกินโม่หู
ผู้มีหมากลิ้นผ้าอีก เรามาให้พี่น้องเลยเนาะ
มาแดงเห็นเรามาเอาไม้ต้มมาให้มันเฒ่าทีนี้
ป่นกบ มื้อแรงมาเอาหน่อไม้ต้มเด้อ มื้อแรงมาเอาหน่อไม้ต้มเมื่อไหร่ไม่ตู้
ลูกอย่างนอนละ
ลูกอยู่นอนหรือบ่
แทนนมนะ
แรงมาเอาไม้ต้มมาให้ไม่ตู้
มึงแน่อยากดิ้นเลยสิว่าอยากนอนเจ้าไปเอาแล้วนอนเนาะก็เพียงนอนเลย
ไม้ต้มใช้หมูนี่ว่าอยู่นะ
พูดพูด พูด เอ้ย มาพี่โยมาพี่ดูละเอาไปแม่แปลกนี่น้องนิ้ว เอาปุ๊กแปลกไปในลูกจังหน่อยน้องจิลินให้ลูกละ
ไม่จะรีบปุ๊กกระเด็กไหม
ของพวกบ่
ส่งปุ๊ก
เอ้า
จะ
เรียนปุ๊กกระเด็ก
อาจจะตบมือตบมือตบมืออ่ะคนเก่งลูกคนเก่ง
หมาไม่หมาหมาเล่นแม่นะ
ตบมือจ้า ตบมือจ้า ถ่ายลูกเฮ้
เช้า
ตบมือ
มาเมื่อนั้นก็บ่ได้เอาคืน พูดมาเมื่อนั้นก็ลาป่าป้าโลดน่ะมันอยู่
เลย พี่บ่าวเอาปลาแดกมาให้กินพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาผูกนี่ใส่กันนี่
โอ้ยขูดตีเฮ็ดใส่กันไม่ตุ้ยก็ได้
เฮ็ดหยังที่เรือน่ะเฮ็ดเมนูหยังน่ะ
เจ้าสิขูดหรือยังตุ้ยบัดนี้
อันนี้นะ โอ้ยขู่เด่นน้องนิวว่าแม่ขั่วให้เฮาเด้อเพิ่นว่า
คั่ว
เออขั่วทอดใส่น้ำมันเพิ่นว่า
โดย
น้องนิวเพิ่นว่าซี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไว้เท่าใดป้าลุงเอ้ยหน่อยๆ
ปากเพิ่นไปหาบ้านนี่เบิดมือบ่ได้พอดอก
<laughs>
มาลูกแม่ตุ้ยกันลงข้าม
เหลื่อมพี่น้องเอ้ยกล้องแมวนิ้วก็ได้โอ้ยพ่อบุญเอ้ย
ขูดตีนเฮ็ดใส่กันบ่ได้จักเทื่อ
ยังได้บาทนี่พี่น้องป้าลุงสิว่าแล้วเนาะ บ่เห็นเลยบัดนี้เฮ้ย
นี่จะบ่นะ คิดน้ำนะบ่นิว
วื น
บอกให้ซื้อเอามันน่ะบ่ไป
วืน
นี่ก็ไปแม่ตุ้ยไปติ
อืม
อันนี้ก็ไปให้แม่ตุ้ยเพิ่นว่าป้าลุงเอ้ยเนาะอยากได้แม่ตุ้ยก็อยากได้บ่แม่ตุ้ยไม่เบิ่งลูกเขยกับลูกชายบ่
ครบ
เบิ่งนั่นแหล้วเราบ่ได้เคยไปเป็นดอก
ครบได้แล้วครบแล้ว
ครบเลยไปซะ ไปมื้อนี้ไปเถอะ
เบิ่งแม่ตุ้ยเบิ่ง
มือไปมันลุงมันน่ะบ่ซื้อ
เราก็อยากเบิ่งคือกัน
ซื้อสวรรค์พู้นแหล้ว
เอามื้อนั้นยังบ่ครบเนาะ
เราก็
เก็บไว้ให้แล้วเด้
คือหน้าเศร้าแท้ก่อนนี่นะก็ค่อยสิ ฝากแล้วเว้ามาให้อยู่ป้าลุงเอ้ยเนาะแต่ว่าเฮ็ดหน้าเศร้าๆหั้นนะก็บ่คักบ่แน่แม่น้องนิวก็ได้
ได้อยู่
นะ เฮ็ดได้อยู่สินะพี่น้องเอ้ยเอาได้อยู่บัดนี้นุ่มลูกจะได้ซะ
พอดีเป๊ะแหล้ว ลูกก็
ซื้อของกินมาเที่ยงแม่ตุ้ยนี่
เฮ็ดได้บัดนี้เพื่อซื้อของกินมาให้แม่ตุ้ยอีกเด้บัดนี้เอา
ก็ได้อย่างเสียอย่างหั้นแหละ
อดแม่ตุ้ยอดบ่
อืมบ่
<laughs> มาเด้อมาเด้อดูเอ้ยให้วินเนอร์อดอีกบ่
ใครตัดผมให้น่ะ
พอแขก <laughs> หัวลายเอาผ่าหน่อยผ่าเสร็จได้นะเอา ลูก โอ้ยพูน่ะหาคนในป่าลุงนี่เนาะมักคน กระตอกกระตาเสื้อผ้านี่ยองยวมลงมา มาวิน
วิน
มาพี่มาพี่มาพี่
ไปเด้
มาพี่ มาไหมมาไหมพูดห้องมาแล้วบาดนี่พูดเลย บูบับมียังเฮ็ดชบเฮ็ดชบแบบยังเฮ็ดยังชบนี่ มา พอมาเอาเลย มึงเนี่ยเฮ็ดชบนะเฮ็ดชบบ้ามเขานะ สร้างเฮ็ดเทวินนะ ฮะเอ้ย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 
บะ
เอ้ยอะเอ้
ของชอบเพิ่นแท้
ย
เห็นอยู่
ไปสลาปลาลุงไป
มันเข้าได้อันน่ะแต่บ่มีนะ
ลาปลาลุงไป ลาปลาลุงไป
ว้าย
โอ้ย
นิ้วเกลือปลาเนี่ยเห็นอยู่บ่ลูก
เห็นอยู่
เฮ้ยอู้ขอมือก่อนกูตกใจ
ข้อมือบ่
เออจ้ะ จัก
ตกใจ
แม่นได้เพิ่นหืนแขวแล้วมึงเนี่ยพ่อเราตกใจแล้วเอ็มน่ะ
มือจะเอาขึ้นมาล่าง
พ่อ
โดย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 
มึงเนี่ย
มือเอาขึ้นมาลาบกิน
มึงได้พอกัน
โดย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 ยังนอนบ่ลูกบ่
เจ้าหันว่าวลูกนี่แล้วตื่น
โดยโดย ครบครบครบ
แล้วตื่นโอ้ยกระบาบลูกเฮ้ย เดี๋ยวเบะ กั้นมึงนี่เฮ้ย
โดยโดยโดยลูกหลาน
เพิ่นตื่นแม่พ่อเพิ่นเว้าได้แม่ สิได้ตอนมื้อนั้นก็ตื่นบ่แค่กันกบบ่เข้าบ่แค่เนาะ
อืม
ให้ปลาลุงไอ้ป้าสาวพี่น้องเอ้ยยังเอาน้องวินเนอร์นอนก็เด้อปลาลุงเด้อเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้แมงนิ้วก็สิขอตัวลาเด้อเด้อเนาะโอ้ย
มื่น โอ้ได้
พี่สบายดีเด้อแม่ตุ้ย
สบายดี
โดยเฮ็ดส้มให้กินเด้อ
โดย
โดยไป <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พบพ้อกันคลิปหน้าเด
อยากพากไปให้แม่ตู้อยากพากไปให้อัน้
อ
แม่ตู้เมืองนอกเด้เนาะ
โด
เทศนอกเด้
ย
เฮ็ดพวกนี่ ช่วงแม่ตู้สิอยาก